สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็มาเล่าประสบการณ์ในการส่งรถ ขึ้นรถสไลด์นะครับขึ้นรถสไลด์ครั้งแรกนะครับเนื่องจากรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเค ก็ ที่มาที่ไปนะครับก็คือ รถของผมเนี่ยมีอาการเหมือน แบตเตอรี่อ่อน เหมือนเวลาบิดกุญแจสตาร์ทแล้วเนี่ย มันไม่แบบสตาร์ทจึ้งเลยเหมือนรถมือหนึ่งอะไรเงี้ยครับเหมือนไม่เหมือนรถใหม่อ่ะ มันเหมือนมอเตอร์สตาร์ทมัน บิดไม่ไหวอ่ะ มันต้องอาจจะต้องบิด2รอบรอบแรกตืดไม่ติดต้องบิดรอบที่2ถึงจะติดอะไรเงี้ยครับ ก็อาการนี้เนี่ย ก็เพิ่งเป็นมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ตอนแรกเราก็คิดว่า แบตเตอรี่อ่อนนะครับแบตเตอรี่เสื่อมอะไรเงี้ย นะครับ ก็ ไปซื้อที่ทดสอบแบตเตอรี่มานะครับ เพื่อจะวัดค่า CCA นะครับ ที่ เครื่องทดสอบแบตเตอรี่ก็รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับซื้อที่ ในเน็ต Shopee Lazada อะไรเงี้ยครับ 400-500 บาทนะครับ ก็เอามาคีบ แล้วก็กดทดสอบแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้พอกดทดสอบเนี่ย มันก็วัดค่า CCA ได้ 660 แอมป์ ก็ถือว่าแบตเตอรี่นั้น ยังดีมากอยู่นะครับ ของผมเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเรื่องค่า CCA ก่อนนะครับ CCA ย่อมาจาก Cold Cranking Ampere นะครับ ก็คือความสามารถในการจ่ายกระแสของแบตเตอรี่ในขณะที่อุณหภูมิเย็นนะครับ ก็คือถ้ายิ่งมากก็ยิ่งดีนะครับมันสามารถจะจ่ายกระแสได้เยอะ มันก็ ทำให้มอเตอร์เนี่ยมันก็มีแรงบิดเยอะนะครับ ซึ่งถ้าแบต เสื่อมแบตที่ใช้มานานเนี่ย ค่า CCA มันก็จะตกลงตกลงตกลงไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งตกลงต่ำกว่าค่า CCA ไอ้ค่าแอมแปร์ที่ใช้สตาร์ทได้มันก็จะเครื่องก็จะติดยากละจะไม่ค่อยติดแล้วนะครับ รถแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีค่ากระแสค่าแอมแปร์ของมอเตอร์สตาร์ทแตกต่างกันนะครับ รถ เครื่องยนต์เล็ก4สูบ ก็อาจจะต้องใช้สัก200แอมป์นะครับในการสตาร์ท รถที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ลูกสูบใหญ่ขึ้นเครื่องฟิตขึ้นก็อาจจะใช้มากกว่านั้นนะครับยิ่งเครื่องใหญ่ๆก็ยิ่งใช้เยอะ6สูบ8สูบ ก็ต้องใช้ค่า แอมแปร์ในการสตาร์ทเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าแบตเตอรี่เนี่ย กำลังไฟกำลังการจ่ายไฟค่า CCA เนี่ยไม่พอมันก็จะสตาร์ทไม่ได้หรือสตาร์ทได้ช้านะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย สตาร์ทต้องอาจใช้ประมาณ2ครั้งถึงจะติดอะไรเงี้ยครับแต่ของผมไม่ได้เกิดปัญหาจากแบตเตอรี่เกิดปัญหาจาก ตัว ไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตัว เครื่องวัดเนี่ยครับมันก็สามารถวัดได้ หลายอย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ battery test ใช่ไหมครับ วัดค่า CCA วัดความต้านทานภายในว่าสูงหรือยังนะครับ ถ้าสูงเนี่ยก็แสดงว่าแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมละ และค่า CCA ต่ำ ก็แสดงว่าเริ่มเสื่อมเช่นเดียวกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยรถยนต์จะสตาร์ทได้ควร จะต้องใช้กระแสประมาณสัก 200-250 แอมป์อะไรเงี้ยครับ ถึงจะสตาร์ทได้ ถ้าแบตเตอรี่วัด CCA ได้ต่ำกว่านั้นก็ควรจะเปลี่ยนละนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือความสามารถของเครื่องเครื่องนี้เนี่ยมันนอกจากจะทดสอบแบตเตอรี่ มันก็ทดสอบตัวไดชาร์จได้ด้วยนะครับ เพราะว่า เราคีบไว้ตอนเครื่องยนต์ติดเนี่ยมันก็จะวัด voltage ของ ตัว ไดชาร์จนะครับ ตัว alternator ว่ามันสามารถทำ voltage ได้เท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึกจะ เกิน 14.5 โวลต์ก็คือชาร์จได้นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็มีปัญหาละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทดสอบได้ก็คือ ทดสอบตัวมอเตอร์สตาร์ทหรือไดสตาร์ทนะครับ ถ้าไดสตาร์ทเนี่ยใช้เวลาในการสตาร์ทนาน ก็แสดงว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ มันก็จะมีหน่วยบอกเป็น millisecond นะครับ หรือเป็นหน่วยวินาทีครับว่ามันสามารถสตาร์ทภายใน 0.5 วินาที 0.3 วินาที ก็เครื่องยนต์ติด มันก็จะบอกว่าไดสตาร์ทเราปกติ ถ้าใช้เวลาสตาร์ทนานก็แสดงว่าไดสตาร์ทเริ่มมีปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งสตาร์ทได้เหมือนรถใหม่เลยตอนนี้ บิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ ก็ฝากย้ำเตือนเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีอาการ สตาร์ทยาก ก็รีบเช็คนะครับว่าเป็นที่แบตเตอรี่หรือเป็นที่ไดสตาร์ท ถ้าเป็นที่แบตเตอรี่ก็ยังพอไหวเพราะว่ามันสามารถพ่วงได้ แบตเตอรี่เราเสื่อมจนสตาร์ทไม่ได้เนี่ย เอาคันอื่นมาคีบก็สตาร์ทได้ขับไปเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเป็นที่ไดสตาร์ทเมื่อไหร่ ถ้ามันเสียเนี่ยคีบพ่วงแบตก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องถอดไปซ่อมนะครับ หรือไม่ก็ขึ้นรถสไลด์ไปอู่เลย ไปให้เขาซ่อมให้นะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ EP นี้ก็จบแค่นี้นะครับ มาเล่า ให้ฟังนะครับว่ารถ สตาร์ทไม่ติดขึ้นรถสไลด์ไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ปัญหาเป็นที่ตัวไดสตาร์ทนะครับ ก็โดนค่าสไลด์ไป 1,500 แล้วก็ค่าซ่อมไดสตาร์ทอีก จำไม่ได้ว่ากี่พัน ประมาณ 3-4 พันมั้งนะครับ รวมค่าแรง โอเค เดี๋ยวเจอกัน EP ถัดไปนะครับ บ๊ายบาย